โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
One can withstand my charms.
วันนี้ผมก็ ห่างหายจากที่ไม่ได้ลงคลิป สอง อาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาลงคลิปอีกครั้งให้ทุกคนดูนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็เล่นเป็นเมจนะครับ ตอนนี้โอ้โห ต้องถอยครับ ผมต้องถอย อืม ค่อยๆ ค่อยๆเล่นไปครับ ต้นเกมมันอย่าเพิ่งไปห้าวอะไรมันมาก เออ ค่อยเล่นไปครับ กลับบ้านก่อน เอาละครับ เริ่มมีปากมีเสียงกันเล็กน้อยฮะ สำหรับ เมจตัวนี้นะครับ
Must we fight constantly?
เป็นเมจแบบนานมากนะครับ ที่แบบผมไม่ได้หยิบมา ต้องบอกก่อนเลยครับว่าตั้งแต่ สองสาม ซีซั่นที่แล้วนะครับ
Did you just touch me?
แบบไม่ค่อยมีใครเล่นเนี่ย ผมก็เลยเอามาลองเล่นดูไงวันนี้ ก็อย่างที่เห็นนะ เป็นตัวที่เล่นได้ เป็นทางเลือกใหม่ตัวทำจังหวะ skill damage ต้นเกมอาจจะไม่แรงแต่ skill สองมีประโยชน์มากสำหรับ teamfight แล้วก็การทำจังหวะทำ ซี ซี ให้เพื่อนนะ เป็นตัวที่น่ารำคาญแล้วก็ ป่วนเกมได้ดีมากตัวนี้ มาแก้ทางสำหรับพวกแก๊กพวก
No one can withstand my charms.
อ่า อะไรที่แบบเซลฟิชอะไรอย่างนี้ได้สำหรับ mage นะ ถึงจะไม่มี skill หนี แต่ก็มี passive ที่แบบมีโล่ barrier นะครับ ตามที่ทุกคนเห็นนะ นี่แหละครับ ข้อดีของ Diao Chan นะ อ้าว ปล่อย skill ไปเรื่อยๆครับ เล่นง่ายครับตัวนี้ เรามีโล่ครับไม่ต้องกลัวนะ damage เขาทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะ แค่เดินหลบนิดหน่อยก็โอเคแล้ว เดี๋ยวโล่ก็ขึ้นมาใหม่ อ่า พยายามรักษาโล่นะครับ อย่าให้พวก creep พวกอะไรตี ต้นเกมเราไม่มีอะไรมากครับ ฟาร์มไปก่อนครับ ตอดไปครับ ต่อได้ก็ตอดไปครับ อย่างนี้จังหวะนี้เหมือนจังหวะนี้ผมก็ขังได้แช่แข็งก็ ulti ใส่เลยครับ ไม่ต้องไปกัก skill ครับตัวนี้ cooldown เรื่อยๆครับนะโดนละ โดนละ เอาโดนละ แต่ mana ก็เปลืองอยู่ ให้ได้ item ชิ้นแรกสักก่อนนะครับ ก็คือผมออกเป็น เออ ชิ้นแรกก็ออกเป็นรองเท้า แล้วก็ชิ้นสองนี่ ตัดเลือด ซึ่งได้ mana แล้วก็พลังชีวิต แล้วก็ลด cooldown นะ ชิ้นที่สอง หลังจากได้ชิ้นสองมาก็ปล่อย skill ได้บ่อยขึ้นแล้วครับ แล้วก็รี mana เรื่อยๆ สำหรับตัวนี้เป็นตัวที่ จะมองว่า
Did you just touch me?
จะเก่งหรือไม่เก่ง
Chivalry is dead.
ก็ขึ้นอยู่กับ การเล่นแล้วก็ทีมด้วยนะครับ เออชิ้นสองผมออกเป็น Boomstick นี่หว่า เออเซตนี้ต้องขออภัยนะครับ แก้ไขนิดนึง ชิ้นสองเป็น Boomstick ครับ เน้น poke skill เออจังหวะนี้เราก็วางแผง น้ำแข็งไปเรื่อยๆ วางไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆวางไป skill หนึ่ง cooldown เสร็จก็ปล่อยเลยนะครับ ไม่ต้องไปรอใช้ หรืออาจจะ combo กับ skill สอง ซึ่งเป็น combo พื้นฐานของตัวนี้แหละ
Can withstand my charms.
โอเคครับ ล่างเคลียร์กลางเสร็จแล้วก็ลงมาช่วยล่างก็ได้นะ เดินบ่อยๆนะตัวนี้ ตัวทำจังหวะ เราต้องเดินคู่กับ roam แล้วก็ carry เป็น mage ตัวทำจังหวะ เป็น mage teamfight teamfight เก่ง อ่ะจังหวะนี้ชุลมุนแล้ววางเลยครับ แล้วก็ ulti ครับ โอ้โห แต่โดนขัดจังหวะครับ อืม โอเมก้า จังหวะนี้ โอ้โห หนักนะ เจ็บเจ็บ โอ้โห ต้องถอย ต้องถอยนิดนึง ต้องถอยนิดนึง กลับบ้านก่อน โอเคครับ อ้าว จังหวะนี้เพื่อนงัดมา วางน้ำแข็ง
For my beauty.
ยังไง ยังไง รอดไหม รอดไหม อ้าว กลับมาปล่อย skill เรียบร้อยแล้ว อ่า เป็นตัวที่ป่วนเลยนะครับ ตัวนี้ เราได้ Boomstick มาแล้ว mana ฟื้นฟูเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อย skill เรื่อยๆนะ แต่ก็แรงด้วยนะ มี Boomstick นี่ ปล่อยไปเรื่อยๆครับ แต่เขาก็หนีเองไง ระวัง skill สองไป ก็ไม่มีใครอยากโดนอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นการบีบพื้นที่ในการเล่นได้นะ เป็นตัวโซนพื้นที่ที่เก่งเนี่ยตัวนี้ นะวางปุ๊บนะ คนอื่นก็ไม่กล้าเลย ปุ๊บ ulti ไปจังหวะนี้ ขู่ไปเลย ulti ขู่ไปเลย แต่ว่าถ้าล้ำเข้ามา เลยเพื่อนนี่ก็คือคุณมีโอกาสตายสูงนะ เพราะว่าถ้าโดนน้ำแข็งเนี่ยโอ้โห ก็ เรียบร้อยนะครับ แต่วิธีแก้ก็นั่นแหละครับ ออกของ roam แบบ ตัวนี้นะสำหรับวิธีแก้ก็ ออกของ roam ล้างสถานะมา ไม่นั้นก็แก้ด้วยช้างนานะ
Chivalry is dead.
แต่มันก็ปล่อย skill เรื่อยๆอยู่ดีนะ ดูดิ น่ารำคาญมากเลย ปล่อยไปเรื่อยๆ เหมือนจะไม่แรงแต่ก็แรง อ่า ตอนนี้ตังเราต่ำสุดเลย เพราะสกอร์เราไม่ได้ฆ่านะ เป็น support ส่วนใหญ่ต้นเกม เพราะว่า damage เรายังไม่
No one can withstand my charms.
แรงพอที่จะปิด ในการฆ่าในการ ปิดชีพศัตรู จังหวะนี้โอเมก้าเข้ามาอย่างนี้ก็โดนนะโดนฮะ เปิด ulti ไปเลยครับ เปิด ulti สวนไปเลยฮะ ถ้าเขาเข้ามาเขาก็โดน damage เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาก็ต้องถอยออกไป นะสำหรับตัวนี้ ปึ๊บ วางมาเรื่อยๆครับ creep เล็ก creep รถอะไรก็ skill หนึ่งไปก่อนแล้วก็ skill หนึ่ง slow แล้วก็ skill สอง หรือใครนิ้วเร็วหน่อยก็สองหนึ่งหนึ่งสองอะไรยังไงก็ได้สลับกันได้ครับ
Bow before my beauty.
อ่า ตอนนี้เรามีบาวดัมด้วยแล้วก็วางหลังๆบาวดัมนะ skill สองเรา แล้วค่อยตามด้วย skill หนึ่งก็ได้หรือ skill หนึ่ง slow ก่อนแล้วก็ skill สอง นี่ปุ๊บอันนี้ตัว flick ออกมาแล้ว เพราะเอเลนดอร์มานะ มันอยู่ในมุมอับเมื่อกี้เกือบเกือบโดนละ นิ้วเราต้องเร็วด้วยนะ แต่อันนี้ก็มา slow โอ้โหน่ารำคาญมาก มาจ้า ยืนหลังป้อมไว้ครับ ยืนหลังแท้งไว้ เป็นตัวต่อจังหวะนะ ที่ผมเลือกมาในตานี้ก็มาต่อจังหวะบาวดัม
Constantly?
งัดมา ก็ skill สองแล้ว skill เป็นน้ำแข็งแล้วก็
Can't we have some tea?
skill หนึ่งแล้วก็ skill สองอีกครั้งแล้วก็ ulti เลย แต่ไม่ค่อยได้เดินคู่กับโลมเลย เน้นดักพุ่มตัวนี้ดักพุ่มเก่ง ค่อยๆไปครับ
Did you just touch me?
อย่าไปรีบร้อน มาก
Chivalry is dead.
save save สังเกตได้สกอร์จะ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมเป็น rank con นะที่กดมานี่เป็นไต่ rank con ประมาณสิบดาว นี่วางวางวางไว้เลยครับบาวดัมงัดมาก็โดนน้ำแข็งแล้วก็ ulti เรียบร้อยครับ เอเลนดอร์ตาย เราเลง carry ไปเลยเมื่อกี้ เพราะว่าบาวดัมหุบโดน carry ไง ปิดชีพได้แล้วก็ปิดศัตรูไปเลย อันนี้เราเกือบไม่รอดนะ ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย เกือบตายนะ ถ้าเป็นมานจังก้าเนี่ยผมตายแล้วเนี่ย สังเกตให้ดีนะครับ อ่า skill หนึ่งวาง skill สองไม่ทัน ไม่เป็นไรเราต้องปล่อยเร็วๆหน่อย เราก็เดินไปได้นะ ถ้ามีเจอกับแก๊กนี่หยิบไปเลยนะ เจอแก๊กนี่ ว่าแก๊กมันไม่สามารถดึงได้อยู่แล้ว เพราะเรามีโล่ แก้ทางแก๊กได้นะสำหรับ mage ตัวนี้ แก้ทางแบทแมน เซลฟิตอะไรอย่างนี้ก็ได้ ตัวที่ combo ชุดเดียวหาย ตัวนี้เป็นตัวทำลายจังหวะ
Beauty.
damage หนึ่งตัว เอามาเอาฟ้า บอกใครวะ เดี๋ยวผมก็ไปเก็บนะเนี่ย นาคอสไปเอาฟ้าครับ อืม วางดักครับเนี่ยเห็นไหม ก็จะโซนพื้นที่ตรงนี้ อ่ะ งัดมา โอ้โห โดนน้ำแข็งก็ตายเลย ถ้าโดนน้ำแข็งก็คือเรียบร้อยครับ
Must
อ่า ภาพมา โอ้โห โดนเอมิลี่ โซโล่ ไม่เป็นไรครับ เราอยู่ในป้อม อ๋อ ไอ้นี่มันหิวมันห้าว เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย โอ้โห ยืนวัดไปครับ วัดไปเลย เอา แตกคู่ครับผม สังเกตเมื่อกี้นะครับ ผมยืนวัดใส่เลยนะครับ แบบ เขาจะต้องเข้าถึงตัวอยู่แล้วเอมิลี่เพราะเป็นระยะใกล้ไง ผมก็เลยต้องวาง skill สองบนพื้นตัวเอง แล้วก็มีโอกาสปิดชีพก็ปิดไปเลยนะครับ หนึ่งแลกหนึ่งถ้าคุ้มก็แลกไปเลย เพราะว่าเพื่อนเราดันสูงแล้วไงเมื่อกี้ผมก็ยอมแลกไปเลย แล้วก็น่าจะจบแล้วครับคลิปนี้ แตกไหม เรียบร้อยครับ นาคอสฟันแรง โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นเตลเซียนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เล่น mage ด้วยนะครับ อ่า เป็นสิบดาวแล้ว โอเคครับก็นี่แหละครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม